สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด กับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเก้า นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด นะคะ ให้เขียนคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่า ห้าสิบสาม นาทีนะคะ กับ สี่สิบสาม นาทีนั้น ข้อนี้เด็กๆตอบว่าอะไรคะ ตอบว่าอะไร ห้าสิบสาม นาทีทำไมคะเด็กๆ มากกว่าใช่ไหมคะ ห้าสิบสาม นาทีนั้นมากกว่า สี่สิบสาม นาทีใช่ไหมคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อที่สองกันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงกับ สาม ชั่วโมงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั้นมากกว่า สาม ชั่วโมงแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่า นะคะ อ่าต่อไปข้อที่สามนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาทีกับ สี่ ชั่วโมงนะคะ ข้อนี้เด็กๆต้อง เปลี่ยนหน่วยนะคะ ให้ทำไมกันก่อน ให้เท่ากันก่อนนะคะ เด็กๆแล้วถึงจะทำเด็กถึงจะทราบว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาทีกับ สี่ ชั่วโมงนั้น ด้านไหนนะคะ ฝั่งไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะอ่ะเราไปดูเราไปแปลง คุณครูจะแปลง สี่ ชั่วโมงนะคะ ให้เป็นให้เป็นอะไรคะเด็กๆให้เป็นนาทีนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทำยังไงข้อนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ สี่ ชั่วโมงจะเท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบ คูณเท่าไหร่คะเด็กๆ คูณสี่ หกคูณสี่เท่าไหร่คะ หก สี่ ยี่สิบสี่ แล้วทำไมคะ เติมทำอะไรลงไป เติมอะไรลงไปคะเด็กๆ แล้วก็เติมศูนย์ เพราะฉะนั้น สี่ ชั่วโมงจะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาทีนั้นน้อยกว่าค่ะเด็กๆ น้อยกว่านะคะ น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ นาทีหรือน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะอ่ะเด็กไปดูข้อที่ ข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่ เจ็ด ชั่วโมงกับอีก สิบ นาที กับ สามร้อยเจ็ดสิบ นาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยน เปลี่ยนชั่วโมงตัวนี้นะคะ ให้เป็นนาทีนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด ชั่วโมง คุณครูจะเขียนชั่วโมงว่าชมนะคะ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ จะเท่ากับ หกสิบ คูณด้วย เจ็ด นะคะ หก หก เจ็ด สี่สิบ เท่าไหร่คะ หก เจ็ด สี่สิบสอง ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ นาที แล้วมาบวกกับเศษก็คือ สิบ นาที จะเท่ากับ สี่ร้อย เท่าไหร่คะ สี่ร้อยสามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ นาทีนะคะ จะทำไมคะ จะมากกว่า ถูกต้อง จะมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ นาทีนะคะ อ่ะ ไปดูข้อที่ห้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีกับ สองชั่วโมงสามสิบ ครูจะเปลี่ยนตัวนี้นะคะ ให้เป็นนาที สองชั่วโมงนะคะ เด็กๆ สองชั่วโมง สามสิบ นาทีจะเท่ากับกี่นาที สองชั่วโมงนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆสองชั่วโมงตัวนี้นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ บวกกับอีก สามสิบ นาที ก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นข้อนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีจะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆจะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเหมือนกันนะคะข้อนี้ กับ ข้อนี้ทำไมกันคะเท่ากันนั่นเองนะคะไม่ยากเลยนะคะเราผ่านไปแล้วห้าข้อนะคะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หกกัน นะคะ อ่ะดูข้อที่หก สองร้อยนาทีนะคะกับสามชั่วโมงข้อนี้ คุณครูจะเปลี่ยนสามชั่วโมงนะคะให้เป็นนาที สามชั่วโมงก็เท่ากับหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะเด็กๆบอกครูสิหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นสองร้อยนาทีก็จะมากกว่า ใช่ไหมคะ มากกว่า สามชั่วโมงแน่นอนนะคะพอเราคิดแล้วใช่ไหมคะเพราะสามชั่วโมงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง กับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะเด็กๆจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมง กับอีกสามสิบนาทีค่ะเด็กๆครึ่งหนึ่งของหกสิบก็คือสามสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงครึ่งจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ จะน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อ่ะต่อไปข้อที่แปด สองชั่วโมงกับอีกสองนาทีกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงกับสองนาทีจะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆหนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสองจะเท่ากับหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบสองนาทีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนาทีทำไมกันคะ น้อยกว่า น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีเนาะอ่ะต่อไปข้อที่สาม สามชั่วโมงกับอีกสี่สิบสองนาทีนะคะสามชั่วโมงยี่สิบนาที สามชั่วโมงเท่ากันเลยแตกต่างกันที่นาทีสี่สิบสองนาทีทำไมคะมากกว่า ยี่สิบนาทีนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะมากกว่านั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบ สี่ร้อยเก้าสิบนาทีกับแปดชั่วโมงนะคะข้อนี้คุณครูจะเปลี่ยน ตัวนี้ให้เป็นแปดชั่วโมงให้เป็นนาทีนะคะแปดชั่วโมงจะเท่ากับ หกสิบนะคะเด็กๆคูณเท่าไหร่คะ คูณแปดนะคะเพราะฉะนั้น หก แปด สี่สิบเท่าไหร่คะหก แปด สี่สิบแปดแล้วเติมอะไรคะเด็กๆเติมศูนย์เพราะฉะนั้นแปดชั่วโมงจะเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบนาทีนะคะสี่ร้อยเก้าสิบก็เลยมากกว่า มากกว่ามากกว่า มากกว่าแปดชั่วโมงนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะแป๊บเดียวเองนะคะสิบข้อเนาะเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อข้อแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเก้า กันนะคะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเก้า นะคะ ให้เด็กๆอ่านบันทึกค่ะโจทย์บอกว่าให้เด็กอ่านบันทึกและเขียนคำตอบลงในช่องว่าง นะคะอ่ะเราไปดูกัน บันทึกนี้นะคะเป็นบันทึกการเดินทางไปเที่ยวอัมพวานะคะของเด็กชายรักชาติรักเมืองไทยนะคะเมื่อวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะคะ เจ็ดนาฬิกานะคะออกจากกรุงเทพ แปดนาฬิกานะคะถึงแม่กลอง เก้านาฬิกานะคะแวะกับนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแวะชมค่ายบางกุ้งที่วัดบางกุ้งนะคะ สิบสองนาฬิกานะคะแวะรับประทานอาหารกลางวัน สิบ หกนาฬิกานะคะถึงตลาดน้ำอัมพวานะคะ สิบเก้านาฬิกานะคะล่องเรือดูหิ่งห้อยนะคะแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั้นกลับกรุงเทพนะคะอ่ะเราไปดูนะคะว่าโจทย์ถามอะไรกันบ้างนะคะข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่าบันทึกนี้เป็นบันทึกของใครคะเด็กๆข้อที่ตอบได้ไหมคะเป็นบันทึกของเด็กชายรักชาติรักเมืองไทยนั่นเองนะคะใครตอบข้อนี้ ว่าเป็นเด็ก ชาตินะคะเด็กเด็กเด็กชายรักชาตินะคะรักเมืองไทยนะคะ ให้หนึ่งคะแนนไปเลยถูกต้องนะคะ ข้อที่สองผู้บันทึกไปอัมพวาเมื่อใดนี่ค่ะคำตอบอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะใครตอบแบบนี้ก็ถูกไปเลยอีกหนึ่งคะแนนนะคะข้อที่สาม เขาใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปถึง แม่กลองใช้เวลาเท่าไหร่นี่ค่ะเด็กๆเห็นคำว่าแม่กลองไหมคะแม่กลองถึงแม่กลองกี่โมงคะเด็กๆแปดนาฬิกานะคะเจ็ดนาฬิกาแล้วไปแปดนาฬิกาใช้เวลากี่ชั่วโมงคะเด็กๆข้อนี้ใครตอบหนึ่งชั่วโมง ปรบมือรัวๆเลยค่ะถูกต้องนะคะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะอ่ะไปดูข้อที่สี่เขาเดินทางถึงตลาดน้ำอัมพวาเวลาใดนี่ค่ะเด็กๆคำตอบอยู่ตรงนี้ถึงตลาดน้ำอัมพวาสิบหกนาฬิกานะคะข้อที่สี่ใครตอบสิบหกนาฬิกา ให้ไปอีกหนึ่งคะแนนเลยค่ะปรบมือรัวๆเลยนะคะ อ่าข้อที่ห้านะคะการเที่ยวครั้งนี้เขาใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง ออกจากกรุงเทพเจ็ดนาฬิกา ถึงกับกรุงเทพยี่สิบเอ็ดนาฬิกาข้อนี้ให้เด็กๆนับเลยค่ะ นับเจ็ดให้ถึงยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นจำนวนชั่วโมงทั้งหมด นะคะ เจ็ดแล้ว นับไปเลยเจ็ดแล้วเท่าไหร่คะเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบสี่ชั่วโมงนะคะใครตอบ ข้อนี้นะคะ ว่าสิบสี่ชั่วโมงถูกต้องเลยนะคะอ่ะแล้วเด็กแล้วก็เขียนคำตอบ เสร็จแล้วนะคะใครตรวจคำตอบเสร็จแล้วก็ให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะใครให้ใครถูกห้าข้อก็ให้ไปเลยห้าคะแนนนะคะเด็กๆอ่าไปดูข้อที่สองกันนะคะอ่านบันทึกและเขียนคำตอบลงในช่องว่างเหมือนข้อที่หนึ่งเลยนะคะ บันทึกของเด็กชายอะไรคะสุภาพสุขสันต์ในวันที่ เสาร์ที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ก็คือ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะรถไฟออกจากสถานีธนบุรีนะคะ แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะรถไฟออกจากสถานีนครปฐมแล้วก็ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะรถไฟออกจากสถานีกาญจนบุรีแล้วก็ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะรถไฟออกจากสถานีน้ำตกนะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะว่าโจทย์ถามอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งเหตุการณ์ในบันทึกของเด็กชายสุภาพสุขสันต์เกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อใดคะเด็กๆคำตอบวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่าใครตอบ ข้อนี้ใครตอบวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ให้ไปเลยหนึ่งคะแนนนะคะข้อที่สองรถไฟออกจากสถานีธนบุรีเวลาใด ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ค่ะเด็กๆสถานีธนบุรีนะคะกี่นาฬิกาคะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอ่ะใครตอบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ถูกไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะ ข้อที่สามนะคะเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีรถไฟออกจากสถานีใดอ่านี่อยู่ตรงนี้เด็กๆคำตอบอยู่ตรงนี้ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะรถไฟออกจากสถานีอะไรคะกาญจนบุรีเพราะฉะนั้นใครตอบกาญจนบุรีให้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ รถไฟออกจากสถานีน้ำตกเวลาใดนี่ค่ะสถานีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะคะคำตอบก็คือ สิบสองนาฬิกายี่สิบ นาทีนะคะข้อนี้ใครตอบ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีก็ให้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะปรบมือรัวๆเลยเก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะไปดูคราวนี้ ข้อที่สามโจทย์ให้เด็กเขียนกิจกรรมประจำวันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึง นี้นะคะวันเสาร์นั่นคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะวันที่เจ็ดสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็วันอาทิตย์ที่แปดสิงหาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะให้เด็กเขียนเวลา นะคะว่าแต่ละวันเด็กทำกิจกรรมใดๆบ้างครูยกตัวอย่างมาให้แล้วนะคะว่า ตื่นนอนเด็กตื่นตื่นนอนกี่โมงนะเด็กก็ใส่ไปนะคะรับประทานอาหารเช้า กี่โมงเด็กก็ใส่ไปนะคะรับประทานอาหารกลางวันกี่โมงเด็กก็ใส่ไปนะคะช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครอง นะคะกี่โมงเด็กก็ใส่ไปนะคะเข้านอนกี่โมงนะคะเด็กก็ใส่ไปนะคะเดี๋ยวคุณยกตัวอย่างของคุณครูนะคะคุณครูตื่นนอน หกนาฬิกานะคะเด็กๆครูก็จะใส่ไปว่าหกนาฬิกานะคะ ตื่นนอนเนาะแล้วก็ครูทานอาหารรับประทานอาหารเช้าเจ็ดนาฬิกานะคะครูก็จะใส่คำว่าเจ็ดนาฬิกาลงไปนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันนะคะครูจะรับประทานอาหารกลางวันตอน สิบสองนาฬิกานะคะสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็ ช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กช่วยเหลือตอน สิบห้านาฬิกาเด็กก็เขียนไปนะคะ เดี๋ยวช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองนะคะ ถ้าเด็กช่วยเหลืองานผู้ปกครองตอน สิบห้านาฬิกาเด็กก็เขียนไปนะคะ แล้วก็เวลาที่เด็กเข้านอนนะคะ แต่คุณครูเข้านอนตอนสองทุ่มคุณครูก็จะเขียน ยี่สิบนาฬิกานะคะ อ่ะต่อไปนะคะเด็กๆ วันเสาร์ที่เจ็ดแล้วนะคะ เด็กๆก็มาลงวันอาทิตย์ที่แปดอีกนะคะลงในตารางเลยเหมือนวันเสาร์เลยนะคะ เด็กๆตื่นกี่โมงนะคะ รับประทานอาหารเช้าเท่าไหร่ รับประทานอาหารกลางวันกี่โมงนะคะ ช่วยเหลืองานเพื่อผู้ปกครองกี่โมงแล้วก็เข้านอน เด็กๆอาจจะไม่กิจกรรมอาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ เด็กๆอาจจะตื่นนอน รับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารกลางวัน แล้วก็ ไป ไปไหนดี ไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน หรือ อ่านหนังสือ หรือเล่นโทรศัพท์ อะไรก็แล้วแต่ทำการบ้าน อะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคุณครูทั้งทุกข้อนะคะ นะคะ เข้านอนนะคะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูทุกข้อก็ได้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กดูเฉยๆเป็นแนวทางนะคะ อ่ะ วันนี้นะคุณครูก็เฉลยแบบฝึกหัดครบแล้วนะคะ ทั้งแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด แล้วก็แบบฝึกหัดที่ สี่จุดเก้า นะคะ แล้วทางงานชั่วโมงนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ เด็กๆแล้วพบกันชั่วโมงชั่วโมงถัดไปนะคะ ทางงานวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ